สวัสดีค่ะ ชื่อนุชค่ะ เป็น Nurse Practitioner ที่อเมริกานะคะ เชี่ยวชาญด้าน Men's Health Women's Health แล้วก็ Hormone Replacement Therapy นะคะ มีคำถามหนึ่งนะคะที่ถามเข้ามาเข้ามาว่าการใช้ฮอร์โมนทดแทนหรือว่า Hormone Replacement Therapy นี้มันมีอันตรายอ่าก่อให้เกิดโรคมะเร็งหรือว่าลิ่มเลือดหรือหรือเปล่านะคะ เห็นคอมเมนต์บอกว่าหมอที่เมืองไทยไม่ยอมจัดยาให้เพราะว่าความเสี่ยงนะคะว่าเป็น bioidentical hormone มันไม่มีนะคะ เคยมีการศึกษาหนึ่งนะคะ เมื่อปี สองพัน ที่ชื่อว่า ดับเบิลยู เอช ไอ นะคะ ที่พบว่านะคะ การใช้ฮอร์โมนทดแทนแบบสังเคราะห์สำหรับคนที่มีวัยทองขึ้นไปมีความเสี่ยงต่อการเป็นโรคลิ่มเลือดแล้วก็โรคหัวใจแล้วก็โรคมะเร็งนะคะ แต่ว่าฮอร์โมนที่เขาใช้เป็นฮอร์โมนสังเคราะห์หรือว่าโปรเจสตินนะคะ ซึ่งพบมากในยาคุมกำเนิดนะคะ แต่ถ้าเกิดเราใช้ bioidentical hormone ก็คืออาใช้ยาที่มันเป็นเอสโตรเจนหรือว่าเอสตราไดออลหรือว่าโปรเจสเตอโรนหรือว่า micronized progesterone นะคะ อันนี้มันไม่ได้ก่อให้เกิดความเสี่ยงต่อการเป็นโรคมะเร็งหัวใจแล้วก็หลอดเลือดนะคะ แต่อ่าการใช้ฮอร์โมนทดแทนที่มันเป็น bioidentical นะคะ มันช่วยป้องกันโรคมะเร็งนะคะ โรคหลอดเลือดและหัวใจ แล้วก็โรคอัลไซเมอร์ แล้วก็โรคกระดูกพรุนกระดูกเปราะ และก็กระดูกบางในอนาคตนะคะ แล้วก็ เอฟ ดี เอ ที่อเมริกานะคะ เขาก็จะมีการอ่าเปลี่ยน black box warning นะคะ ก็คือว่าฮอร์โมนพวกนี้มันไม่มีอันตรายนะคะ